อยู่ดีๆเนี่ยโพล่งออกมาเนี่ยหนึ่งคุณคือใครนะคุณพูดเหมือนกับคุณแถลงนโยบายรัฐบาลเลย
อืม
อ่า
อันที่สองก็คือว่าไอ้สิ่งที่คุณพูดอะไม่อยู่ในนโยบายที่แถลงต่อสภา และไม่ได้อยู่ในนโยบายที่หาเสียงไว้ว่าประเทศเราคืออะไรฮะคนที่อยู่ในตำแหน่งเนี่ยที่ต้องทำหน้าที่ไม่พูดไอ้คนที่พูดคือคือ
อืม
ไม่มีตำแหน่ง
พ่อ
อืม
ไม่มีตำแหน่งแต่ทุกคนล้อตามหมดเกลี้ยงเลย
เออ
ต่างประเทศทุกคนเขาวิจารณ์อย่างนี้เขาบอกเกิดอะไรขึ้นกับประเทศไทย อยู่ดีๆเนี่ยโพล่งออกมาเนี่ยหนึ่งคุณคือใครนะคุณพูดเหมือนกับคุณแถลงนโยบายรัฐบาลเลย
อืม
อ่า
อันที่สองก็คือว่า ไอ้สิ่งที่คุณพูดอะไม่อยู่ในนโยบาย ที่แถลงต่อสภา
อืม
และไม่ได้อยู่ในนโยบายที่หาเสียงไว้
อืม
ถ้า ถ้าไม่ได้อยู่ ไม่สามารถทำได้เหรอคะ?
ต้องดูครับต้องกลับมาดูว่าไอ้สิ่งที่คุณกำลังจะทำจะมีผลกระทบอะไรไหม
อืม เออเนี่ย
อืม
นะฮะ งั้นตรงนี้เองแต่เรายังไม่ได้บอกนะว่ารัฐบาลจะทำ
อืม
แต่เห็นไหมฮะคุณทักษิณออกมาพูดเนี่ยคนมาตอบรับนี่สองคนเลยนะ
อืม <chuckles> รัฐมนตรีกับรัฐมนตรีช่วย
สองพี่ชัยเลยฮะ เออรัฐมนตรีคลังด้วย
คลัง ใช่ค่ะ
เออ
คลังกับพาณิชย์ออกมาพูดเลย
อืม
เออชื่อเดียวกันใช่ไหมคางกับพาณิชย์ไอ้คนหนึ่งหัวเหมือนปลาโลมาอีกคนหนึ่งเหมือนคนป่วยลิงป่วยเออ
บอกคิดไว้นานแล้วชื่อเดียวกัน นะ เออ ทีนี้พอมันเป็นอย่างนั้นปั๊บเนี่ย มันมัน มันประเทศเราคืออะไรครับพี่
อืมอืม
ก็คือคนที่ควรจะอยู่ในคนที่อยู่ในตำแหน่งเนี่ยที่ต้องทำหน้าที่ไม่พูด
อืม อืม
ไอ้คนที่พูด คือคือพ่อ
ไม่มีตำแหน่ง
อืม
ไม่มีตำแหน่งนะครับแต่ทุกคนล้อตามหมดเกลี้ยงเลย
เออ เด้งรับเลยเด้งแบบหมูเด้งเลยเด้ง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 เลย
ใช่ๆ
อย่าบอกว่าผมเป็นคนวิจารณ์อย่างนี้นะ
เออ
ต่างประเทศทุกคนเขาที่ผมเจอเนี่ยเขาวิจารณ์อย่างนี้
เออ ใช่
เขาบอกเกิดอะไรขึ้นกับประเทศไทย
อืม
นะครับคนที่ควรพูดไม่พูดคนที่ไม่ควรพูดพูด
เออ
แล้วสิ่งที่พูดไม่ตรงกับที่หาเสียง
เออ
สิ่งที่หาเสียงไว้แล้วกกตนั่งเฉย
เออ
อืม
ๆนะฮะ
เออ
ตรงนี้ผมว่าเรื่องใหญ่
อืม
อืม
แล้วสื่อเองแทนที่จะถามว่าเฮ้ยคุณเอาตรงไหนมาทำคุณทำได้ไง
เออเออ
ไม่ตรงกับที่หาเสียงไว้
เออ
อืม
ไม่นะสื่อส่วนใหญ่ก็บอกเฮ้ยคุณจะทำเมื่อไหร่
เออ
อืมใช่
คุณจะทำวิธีไหน
ใช่ค่ะใช่
นะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้เองเนี่ยผมคิดว่าทุกคนในสังคมเนี่ยต้องช่วยกันช่วยกันก่อนที่เราจะจะไปไกลกว่านี้
อืม
นะครับ กลับมาเนี่ยไอ้หนี้ครัวเรือนเนี่ยเราอยู่ที่ เก้าสิบกว่าเนี่ย แต่สิ่งที่แกไม่พูดถึงเลยนะฮะซึ่งเป็นปัญหาที่เป็นวิกฤต ของประเทศไทยคืออะไรพี่รู้ไหม
อะไรครับ
หนี้นอกระบบครับ
โอ้โห
อืม
มันเป็นสัดส่วนของ รายได้ของทั้งประเทศเนี่ยสูงนะครับ
ใช่ใช่เพราะว่า
ไม่มีตัวเลขที่แม่นยำณวันนี้แต่บางคนบอกว่าไอ้เศรษฐกิจนอกระบบของเราเนี่ย
อืม
เศรษฐกิจนอกระบบก่อนนะฮะ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ทั้งประเทศเลย ซึ่งเยอะมากนะ
อืม
อืม
ค่ะ
แต่บางประเทศอย่างเช่นบราซิลเนี่ยเกือบเท่าตัว
อืม
นะครับ
อ๋อ
แต่เขาแก้เขาพยายามแก้ไอ้ของเราเนี่ย ถ้าพูดถึงหนี้นอกระบบเนี่ย มันผิดกฎหมายทั้งสิ้นเลยนะฮะ
อืม
แล้วมันแก้ไม่ยากด้วยพี่
ยังไง แก้ยังไงอะคะ ที่ว่าไม่ยาก
ถ้า ผมผมกลัวเนี่ยเพราะทุกครั้งเนี่ยพอผมพูดบางเรื่องไปนะฮะเขาก๊อปพี่
อืม
เขาเอาไปทำแล้วทำผิดนะฮะ
อ้อ
อืม
อืม
ตอนนั้นผมพูดเรื่องเขตเศรษฐกิจพิเศษ
อืม
ลงละเอียดยิบเลยครับ อีก็ไปทำฮะ
อ่า
กลายเป็นเขตปกครองพิเศษเลยพี่คนละเรื่องเลยเขตเศรษฐกิจพิเศษในภายใต้องค์การการค้าโลกมันมี มันมีแนวของมันอยู่
เออ
เขต
แต่เรื่องหนี้อ่ะ
อ่า เขตเศรษฐกิจพิเศษก็อย่างเช่น อี อี ซี อย่างงี้ใช่ไหมคะที่
อันนี้เป็นส่วนเป็นอันหนึ่งแต่ที่ผมตอนนั้นที่ทำไว้เนี่ยมันเป็นกลุ่มจังหวัดทั้งหมดห้าสิบห้าจังหวัดนะ
อืม อืม อืม
แล้วก็ไปทำจนเพี้ยนเลยฮะจน จนเจ๊งอ่ะมันกลายเป็นเขตปกครองพิเศษซึ่งมันมันไม่ได้
ค่ะ
นะครับแล้วมันไม่ได้สิทธิ์
อืม
ที่ยกเว้นภาษียกเว้นอะไรมันไม่ได้นะครับ
อือฮึ
เอ่อเอาละ พอกลับมาเรื่องนี้เนี่ย
ค่ะ
ถามว่า ไม่ต้องใช้เงิน เอานอกระบบมาอยู่ในระบบ ทำได้ครับทำได้เลยด้วย
ไม่บอก
ทำให้มันอยู่ในระบบอะ
เออเออเอาทำก็นอกบอกให้อยู่ในระบบไงเออ
แล้วไม่ต้องใช้ตังค์ด้วยพี่
เออ
เพราะอะไรรู้ไหมฮะ
ฮะ
นอกระบบวันนี้มันผิดกฎหมายทั้งหมด
ใช่
แต่ ทุกคนรู้หมดว่าจะไปที่ไหนที่จะไปกู้นอกระบบ
เออ เออใช่
เป็นไปได้ไงพี่
เออใช่และ
ประเทศไทยแน่มากเลยนะ
เออแล้วทุกระดับนะกู้ดอกเบี้ยรายวันไปนอกระบบหมดนอกระบบหมดเออ
เออ มีมีหมดเลย เออมีหมดเลยผมก็เคยช่วยคนที่เขาเป็นหนี้นอกระบบนะ น่าสงสารนะครับ เจอดีก็ดีไปนะครับเจอไม่ดีก็คือรุนแรงนะครับ
ที่เราเห็นข่าวกัน
ทั้งข่มขู่ทั้งอะไรเยอะแยะไปหมดเนี่ยนะฮะ
ฟันแทงต่างๆ
ซึ่งมันจัดระเบียบได้พี่ จัดระเบียบได้ไม่ยากเลยครับแล้วไม่ต้องใช้เงิน งบประมาณด้วย ยืนยันนะไม่ต้องใช้เงินงบประมาณ นะครับ แล้วจะเป็นคุณอย่างยิ่ง กับประชาชนที่เป็นลูกหนี้นอกระบบอยู่